แท่ง ศักดิ์สิทธิ์ โพสต์บอกพร้อมเปิดเพลงนี้ให้แตงโม หลังละครคุณชายลาจอ จบแล้วสำหรับละครเรื่องคุณชายที่มีการเปลี่ยนตัวละครจากแตงโม นิดา อดีตนักแสดงผู้ล่วงลับมาเป็นนักแสดงสาวชื่อดัง เป้ยปานวาด ซึ่งสาวเป้ยก็ได้ร่ายยาวความในใจถึงแตงโมทำผลงานแทนแตงโมได้อย่างเต็มที่ให้แตงโมหมดห่วง ล่าสุดแท่ง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง นักแสดงละครคุณชายก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่แตงโมผ่านอินสตาแกรม แอท ศักดิ์สิทธิ์ underscore เอส เอส ที ที พร้อมกับระบุข้อความว่าละครคุณชายจบแล้วนะโม คนดูชอบมากด้วย คงได้ดูและเชียร์พวกเราอยู่ใช่ไหม ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันเหลือเกิน ไว้กลับมาเล่นกันใหม่นะ จะคิดถึงน้องตลอดไป รัก ต่อมาโพสต์เป็นคลิปใส่ภาพคู่แตงโม พร้อมใส่เพลง รักแท้ของนุนิว ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างกดไลค์และส่งหัวใจ บอกคิดถึงแตงโมกันจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ